เออ บี ที บี มาอังกฤษ โอ้โหอังกฤษปีกขวานี่หมดลุ้นเลยอ่ะอังกฤษโอ้ยก็อยากจะเห็น donate จากสมาร์ทอะครับ เฮ้ยอ่ะเลขมงคลตั้งสูงปล่อยฟรีขอบคุณหนึ่งแบงค์เทาจากสมาร์ทด้วยครับผม หากใครกำลังมองหา ไอ ดี เทพๆราคาถูกต้องที่นี่เลย ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีม M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด นอกจากนี้ยังมีบริการโอน M รับดึงนักเตะหายาก และอื่นๆอีกครบวงจร ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ เอาละครับหลังจากที่ ไอ ดี แรกผ่านไปเราก็เรียกได้ว่าบาสเตียนชวายไตเกอร์คือมันอาจจะไม่ได้ออก ยี่สิบสาม ที วาย ก็จริงแต่มันยังพอแบบว่าได้ตัวออร์แกนิกที่มันมันยังใช้ดีแล้วก็ใช้ได้ด้วยนั่นเองนะครับเราก็ยังอยู่กิจกรรม Token Draw เหมือนเดิมนั่นเองครับ The Final of ยี่สิบสาม ที วาย นั่นเองกิจอำลา ยี่สิบสาม ที วาย นั่นเองนะครับคือหลังจากที่หมดกิจกรรมนี้ไป ยี่สิบสาม ที วาย จะไม่สามารถเปิดได้อีกแล้วนั่นเองก็จะเป็น limited ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าใครคิดว่าอยากจะจัดเนี่ยก็กิจนี้น่าจะเป็นกิจสุดท้ายแล้วนะครับถ้ามีเงินก็จัดได้เลยแล้วกันครับใครที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปอัปเดตใหม่ทุกวันนั่นเองนะครับกิจนี้ขอบคุณดีจากน้องสมาร์ทแล้วก็จัดไปที่ สองหมื่น นั่นเองฮะ ก็อย่างที่บอกครับถ้า อาร์ ไน แอล เอ็น มาบวกแปดเนี่ยคือเราได้แน่ๆครับ ห้าพัน donate ครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูข้างในครับเดี๋ยวขออนุญาตรับของเลยเพราะว่าเจ้าของไอดีเนี่ยแลกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับเราไปเปิดกันที่เงินตอนนี้มีอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน นะครับช่วยกันจำแล้วกันนะ แปดหมื่นสามพัน นะ เอาละเงินเราได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยได้มาทั้งหมด สามแสนสามหมื่นสามพัน ล้านครับ ถือว่าการ์ดออกดีเลยนะครับการ์ดนี้น่าจะได้การ์ดจากเติมกิจเยอะหรือเปล่าพี่แม่มเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ได้จากการเติมกิจอยู่ที่สองนะครับ บี ที บี Top หนึ่งร้อยห้าสิบบวกแปดเนี่ยใบเนี้ยว่าถือว่าใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะเนี่ยเราเปิดการ์ดนี้ก่อนไอคอน top สิบเชื่อไหมว่าตั้งแต่เล่นเกมนี้มายังไม่เคยเปิดได้ ronaldo อาร์ ไน เลยนะครับไป ronaldo อาร์ ไน เพื่อนคือการ์ดใบเนี้ยโอกาสที่เราจะได้เห็นเนี่ยเรียกว่ามีน้อยเลยอะมีน้อยเลยอะไป กองหน้าบราซิลไปขอบราซิลก่อนอันดับแรก ปึ๊บโอ้โหยูเครนครับอันเดเชฟเชนโก้ครับมาอย่างนี้คือรู้เลยครับอันเดเชฟเชนโก้ครับ stat อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบครับสี่แสนเอ้ยไม่ใช่สี่หมื่นครับ อันเดเชฟเชนโก้เรียกว่าเปิดชิมลางก็ถือว่าทำได้ดีครับทำได้ดีถือว่าไม่แย่ครับสวยงามอันเดเชฟเชนโก้การ์ดบวกแปดเรามีอยู่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหกประมาณสิบแปดใบโดยประมาณครับ ของดีว่ะใครที่ดูอยู่ตอนนี้พี่รบกวนนิดนึง
ครับผมมอ
เฮ้ยเทสครับผมโอ้โหสองแบงค์แดงเหรอขอบคุณมากครับผมขอบคุณมินลาด้วยนะขอบคุณมากครับโดนเลยครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ support กันด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆเออขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมใครที่ดูอยู่ตอนนี้ช่องพี่มันคนติดตามมันใกล้จะครบ หมื่นหกพันสองร้อย แล้วมั้งฝากกด subscribe คนละหนึ่งครั้งแล้วก็ฝากกด like stream นี้ด้วยแล้วกันครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับล่างซ้ายมีปุ่มไลค์อย่าลืมกดให้ด้วยแล้วกันนะครับพี่ว่าการ์ดเนี้ย top หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยอันดับแรกนะเรามีโปรตุเกสโปรตุเกสบราซิลฮอลแลนด์ฝรั่งเศสเวลอาร์เจนตินา โปรตุเกสแบบโอ้โหเอาง่ายๆใครก็ได้ในล็อกเนี้ยได้หมดเลยครับเอ้ยพี่เพิ่งอายุเอ้ยเอ้ยโอ้โหน้องเลยผมเพิ่งอายุยี่สิบแปดเองครับพี่ชายโอ้โหพี่มิลาผมเพิ่งยี่สิบแปดเองครับพี่ชายหวัดดีด้วยหวัดดีทุกคนด้วยมาถ้าได้ ronaldo บี ที บี นะพี่บอกเลยพี่จะ act แบบเปิดหน้านี้ค้างไว้ยี่สิบนาทีจะไม่ไปไหนเลยเปิด act ไว้เลยครับถ้าได้คริสเตียโน ronaldo นะครับเนี่ยเนี่ยพี่จะเปิด act เลยอะเปิด act เลยยี่สิบนาทีแบบไม่ไปไหนมาไหนด้วยครับขอพลังจงสถิตอยู่กับ ไอ ดี นี้การีน่าจุ๊บจุ๊บ ไปครับ โปรตุเกสมาก่อน โปรตุเกส โปรตุเกส โปรตุเกสสเปนครับสเปนแบ็คขวาด้วยโอ้โหสเปนแบ็คขวาครับ แล้วเป็นโอ้โหเซกิโอ เซกิโอโรเบโตครับโอ้โหแบ็คขวาสเปน โรเบโตขวาแล้วคือสเปนคือมันไม่มีตัวแพงเลยสำหรับปีนี้นะครับโอ้โห เสียดายเลยนะเนี่ยเสียดายเลยนะเนี่ย เอ้ยแต่มันก็ยังดีกว่าได้ประตูแหละอ้าวยังพอน่าจะขายได้อยู่เหมือนกันครับแต่ร้อยสิบเจ็ดก็อาจจะเป็นอะไรได้อยู่นะครับ เอาละสมาร์ทน่าจะเคลียร์การ์ดให้พี่ละมั้ง อันนี้ top ห้าสิบครับ ไปสามใบเปิดไปเลยครับเออร์ลิงบอลฮาแลนด์ไปชิมลางไปก่อนไป ชิมลางไปก่อน ปืบนอร์เวย์ฝรั่งเศสครับ ซี เอฟ โอ เอ็น คุณครูครับผม เอ็น คุณครูครับผมแล้วกิดกรีดโอ้โหกิดมันนี่มาทุกคนเลยนะกิดมันเนี่ยเบนเยดแดโอ้โหแล้วกิดมันมาทุกคนนะน้องแพนด้าก็ได้กิดมันแต่ได้กิดมันบวกแปดนะครับโอ้โห ขอแบบได้อะใบนี้ วี ที อาร์ นี่ต้องคัดไหมวะ วี ที อาร์ ก็นิดหน่อยมั้ง โอเค วี ที โอ้เอาจริง วี ที อาร์ พี่ว่าไม่ต้องคัดก็ได้มั้งเพราะว่าตัวดีมันก็ออกยากอยู่เหมือนกันน่ะไป ทีละใบครับ วี ที อาร์ ขอเป็นสลาตันเกิดมายังไม่เคยเปิดได้สลาตันเลยว่ะสวีเดนเนี่ย สวีเดนเนี่ย โอ้โห โอวิลเลียน โอ้โหไก่เกินไก่เกิน เออ อิตาลีครับกองหลังอิตาลี วี ที อาร์ นี่ใครวะ วี ที อาร์ เนี่ย จอร์โจเคียรินี่ครับโอ้โหร้อยสิบห้าถือว่าไม่แย่นะเพราะว่า stat มากสุดแค่หนึ่งร้อยหนึ่งนั่นเองอันนี้ก็เท่ากับ stat หนึ่งร้อยถ้วนนั่นเองก็ถือว่าไม่แย่ครับจอร์โจเคียรินี่ครับกองหลังอิตาลีครับแหมก็ถือได้อยู่ได้อยู่ต่อไป เอ็ม ซี เอ็ม ซี เนี่ยมีโอกาสได้แก้ตัวหน่อยว่ะ เอ็ม ซี เนี่ยแต่ว่าต้องคัดหน่อยว่ะ เอ็ม ซี เนี่ย ครบหนึ่งร้อยตัวครับแล้วตัวล่างสุดอ่ะเมื่อกี้เนี่ยเราเปิดได้กาก้านี่เรียกได้ว่าอยู่ล่างๆเลยนะกาก้าเนี่ยกาก้าอุ้ยไม่ล่างนะกาก้าก็อยู่บนๆอยู่แต่ไม่เป็นไรชิมลางก่อนนี่ขอร้องเลยว่ะถ้าดวงมันจะดีคริสเตียโน ronaldo หรือ ronaldo อาร์ ไนน์มาให้ได้เห็นหน่อยว่ะขอบคุณมากครับเอ้ยมีอะไรมาขิงกันได้นะครับเปิดได้ตัวอะไรขิงกันได้นะ ใบแรกทักทายไปก่อนโปรตุเกสหรือบราซิลไม่งั้นไม่ลุ้นแล้ว ปึ๊บโอ้โหเยอรมันครับเยอรมันก็เยอรมันกลางลุก บัลลักกับเพื่อน บัลลักครับผมสองแสนห้าหมื่นอืมสองแสนหกหมื่นครับมิเชลบรักครับเนี่ยเพิ่งคุยกับไอเติ้ลเลยว่าบัลลักช้านะมาด้วยครับมิเชลบัลลัก โอ้ลางมันมาดีนะเนี่ยลางมาดีนะเนี่ยมิเชลบัลลักมาอย่างเงี้ยเฮ้ยลางมาดีลางมาดีบัลลักบัลลักร้อยสิบเจ็ดครับถือว่าดีอยู่นะของดีของดีบัลลักร้อยสิบเจ็ดเนี่ยถือว่าไม่แย่เลยนะครับเพราะ stat เริ่มต้นร้อยสองอะบัลลักอะอ่าคุ้มสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยมือทองจัดจัดก็ชอบคนบอกว่ามือทองตลอดอย่างนี้แหละก็เอาของเกลือๆมาหน่อยดิล่ะเกลือๆมาหน่อยดิล่ะ ปื้บฝรั่งเศสครับโอ้โหมาเกเลเล่เลยรู้เลยเนี่ยมาทรงนี้เนี่ยวีล่าหรือมาเกเล่พาจิกเวล่าครับ ดวงดีจ้ะผมอยากอุ้ยขอบคุณหนึ่งแบงค์แดงด้วยขอบคุณมากครับผมหมาครับพาทิกเวียร่านี่ขายได้ด้วยครับเวียร่า เออ เอ้ย มันอะไรของเขาครับเนี่ยคือแต่ว่าถ้าได้มาเกเลเล่นี่ไม่ดีนะเออมันแสนล้านออกสองใบติดเลยนะเนี่ยทำเป็นเล่นนะบัลลักมาเวียร่ามายี่สิบสาม ที วาย ให้เห็นนะเพื่อนยี่สิบสาม ที วาย ให้เห็นนะบอกเลยนะไอดีเนี้ยกองกลางแน่นได้กลางแน่นเลยเออได้กลางแน่นๆเลยเนี่ยโอ้โหกลางแน่นๆเลยแบบบ้าสวยงามพาทริกเวียร่าใบนี้น่าจะเป็นแบบว่าน่าจะแบบไอ้แบบว่าอ่อนที่สุดในใบห้าใบที่มีอยู่เมื่อกี้แล้วนะครับขอร้องแล้วกัน ชิมลางไปก่อนแล้วกันใบนี้ชิมลางก่อน กลางที่มีก็แน่นจนล้นแล้วพี่ชิมลางไปก่อนใบเนี้ย โอ้โหปีแคปครับเป็ดอะไรเนี่ยโอ้โหสเกเลสเกเลนเบิร์กนะครับคือสเกเลนเบิร์กเนี่ยเอาจริงนะมันจะชื่อเหมือนกับผู้ตัดสินนะแต่ว่าผู้ตัดสินเหมือนกับเขาจะ retire ไปนะมั้งไอ้มาสเกเลนเบิร์กอ่ะมันจะชื่อคล้ายๆเนี้ยชื่อคล้ายๆประมาณนี้ครับแต่ใบเนี้ยคือโอกาสลุ้นถามว่าลุ้นยากไหมก็ลุ้นลุ้นลุ้นยากอยู่เหมือนกันนะลุ้นยากอยู่เหมือนกันครับไปปีแคปเลวานดอฟสกี้โชว์เข้าไปดิ เลวานไป อี บี เอส ครับผมเออ อี บี เอส ครับอิตาลี ซี เอฟ เดลเปียโลครับผมใบนี้เดลเปียโลบวกแปดครับเดลเปียโลครับสวยงามครับ สี่หมื่น ล้านครับคือถ้ามันมา อี บี เอส กับประมาณนี้คือมันต้องได้บวกแปดอยู่แล้วมันไม่มีทางที่จะได้บวกหกหรือบวกเจ็ดแน่นอนครับสวยงาม เดลเปียโลเดลเปียโลเออต้องงั้นดิไม่แย่ไม่แย่ใบนี้คือมัน stat มันน้อยแล้วการ์ดปีที่ลุ้นมันคือมันไม่เยอะอะสมัคร member ยังไงครับใครที่อยากสมัคร member เข้าไปที่หน้าช่องพี่มันจะมีคำว่าสมัครอยู่นะครับอย่าลืมไปกดสมัคร member กันด้วยจะได้มีชื่อสีเขียวๆอยู่ด้านหน้าแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับเออใครที่ง่วงนอนใครที่แบบว่าไม่ไหวแล้วพี่ผมต้องมีเรียนพรุ่งนี้ไปเรียนแล้วก็ไปนอนพักพรุ่งนี้มาดูไลฟ์ย้อนหลังได้นั่นเองแต่ว่าถ้าใครแบบเป็นสายนอนดึกจะดูบอลตีสองเนี่ยเจอกันเลยครับใบนี้ มาดริดเบนเซม่าบวกแปดมาดริดเบนเซม่าบวกแปด เออ บี ที บี เยอรมันครับกองหลังเยอรมันอีกแล้วเหรอไอ้อันนั้นเหรอไอ้โคโรบรปตโตอะไรปะเนี่ย โอ้โหชูเล่นะครับอืมบวกแปดมาเอ้ยบวกแปดมาลั่นๆนะครับชูเล่ครับผมนิโคลัสชูเล่อ่า back to back ครับย้ายกลับมาที่บาเยิร์นมิวนิกด้วยนะฮะ ช่วงนี้มาดึกเพราะว่าพี่ขายของน้องเอ็นต่อไปพี่จะไลฟ์ห้าทุ่มทุกวันนะครับเออไลฟ์ห้าทุ่มทุกวันเออฝากด้วยแล้วกันไม่ใช่อะไรนะโทรไปบอกกาลิน่าให้ปรับ rate เขาก็เลยปรับ rate ออกมาดีอะดูดิต่อไปใบเก้าเก้าเราเก็บไว้ก่อนเราเปิดใบนี้ก่อนเดี๋ยวเช็คก่อนฮัลโหลครับกาลิน่าไทยแลนด์ป่ะครับพี่เอ้ยช่วยปรับ rate ให้ออกยี่สิบสาม ที วาย บวกแปดได้ไหมพี่ผมกำลังเปิดโชว์แบบว่าคนดูทั้งหมดแปดร้อยล้านคนอยู่ครับพี่อ๋อกดเลยใช่ไหมพี่ได้พี่อ่าผมกดแล้วนะ ผมกดแล้วนะ ผมกดแล้วนะ โอ้โหพี่พี่งั้นงั้นแค่นี้เลยพี่แค่นี้เลยพี่โอ้โหกาลีน่า แค่นี้เลยพี่ กูอย่างชอบเลย แค่นี้เลยพี่ โอ้โหใครเนี่ย พี่พี่อันนี้พี่ไม่ได้นะ กาลีน่าบอกเมื่อกี้แค่ทักทายใบเนี้ยของจริงของจริงใบเนี้ยโอ้โห ชิบหายแล้วอุวิโตโร่ด้วยโทรก่อน พี่เอา rate ออกเลยพี่เปิดแย่เลยเนี่ยใบเนี้ยเอา rate ออกเลยเนี่ย ทีมเล่นดีกว่าคุณโดเนี่ยพี่พี่เอาออกเลยพี่ออกเลยพี่ออกเลยนะเอา rate ออกนะไม่เอาแล้วพี่ rate อย่างเงี้ยโอ้โห rate มาอย่างนี้ให้ตายเถอะให้ตายดีพี่ปิงวันนี้น้องเคนด้วยครับอย่าโทรเอออย่าโทรนะใบนี้มันกว้างแต่ได้ดีคือรวยเลยอืมไม่ต้องหวังหรอกเอาใครมาก็ได้ไม่ได้สนใจหรอกใบแบบกระจอกกระจอกแบบเนี้ยใครมาก็ได้ไม่สนไม่สนหรอก เฮ้ยยี่สิบสามทีวายอังกฤษ กองหน้าอังกฤษ ยี่สิบสามทีวาย แฮร์รี่ แฮร์รี่เคนโอ้โห ใจหรอกใบแบบกระจอกกระจอกแบบเนี้ย อืม แฮร์รี่เคนแต่มาบวกหกครับโอ้โหมันน่าเจ็บใจนะ มันน่าเจ็บใจนะ อืม ไม่มาบวกแปดนะ ไม่มาบวกแปดนะแฮร์รี่เคนได้เฮเลยนะเนี่ยร้อยยี่สิบสี่นะครับบวกแปดถ้ามันมานะ โอ้โหเกือบไปแล้ว เกือบลั่นแล้วกองหน้าอังกฤษด้วย อีกใบใบกระจอกกระจอกเงี้ยเหรอ ใบกระจอกกระจอกอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหกระจอกจริงครับโอ้โหเราเป็นกลอยโอ้ผู้ใดบุแมวแมว ขอบคุณติดตามด้วยครับไป ขอลั่นๆแล้วกันยี่สิบสาม ที วาย มาแล้วเมื่อกี้คือถ้าได้แฮร์รี่เคนบวกแปดโอ้พี่บอกเลย stat เยอะสุดตั้งแต่พี่เปิดได้แล้วตอนนี้คือเปิดได้เยอะสุดคือเลวานดอฟสกี้ stat ร้อยยี่สิบสองไง เอฟ เอ บวกแปดอ่ะอันนี้ร้อยยี่สิบสี่ถ้าได้เมื่อกี้อ่ะคือรวยเลยทักทายไปก่อนชิมลางครับยี่สิบสาม ที วาย อ่ะชิมลางไปก่อน เอ้ย แอล แอล ครับโอ้โหเซอร์เบีย แอล แอล ริมเส้นฝั่งซ้ายครับคอสติกเหรอ ไป คอสติกโอ้โหแล้วบวกเจ็ดด้วยอืมคอสติกถ้าเป็นบวกแปดนี่ก็น่าจะประมาณเกือบแสนล้านอยู่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับคอสติกครับโอ้โหร้อยสิบเก้าด้วยถ้าได้บวกแปดอ่ะ เสียดายเลย ไปใบสุดท้ายไป โอ้โห บี ที บี มาอย่างนี้เป็นโอ้โหซัมบอตต้าด้วย โอ้โหบวกห้าด้วยครับเอาละใบนี้แหละหกถึงแปด สองใบสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ลั่นสุดนี่เป็นบัลลักนะลั่นสุดนี่บัลลักนะใบหลังๆไม่ออกเลยอ่ะโอ้ถ้าใบนี้ไม่ได้ยี่สิบสอง ที วาย เอ้ยถ้าไม่ได้ยี่สิบสาม ที วาย คือเจ๊งเลยอ่ะโอ้โหได้ได้ดีสุดน่าจะแฮร์รี่เคนหรือเปล่าเนี่ยกดสองวิหนึ่งสอง จบข่าว เออ บี ที บี มาอังกฤษ โอ้โหอังกฤษปีกขวานี่หมดลุ้นเลยอ่ะอังกฤษปีกขวาหมดลุ้นเลยเฮ้ยแบ็คครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย เชี่ยขวานี่หมดลุ้นเลยอ่ะอังกฤษปีกขวาหมดลุ้นนะ เดวิดแบ็คแฮมโอ้โห แบ็คแฮมปีกขวาหมดลุ้นโอ้โห หลานหลานมาอีกแล้ว ปี ปี โอ้ สโอ๊ตก็อยากจะเห็น donate จากสมาร์ทอะครับ
ครับผม
เฮ้ยอ่ะเลขมงคลตั้งสูงปล่อยฟรีขอบคุณหนึ่งแบงค์เทาจากสมาร์ทด้วยครับผม ขอบคุณมากครับผมน้ำลายเดืองเดินน้ำลายดีนะเนี่ยเหนื่อยเลยอ่ะการ์ดหมดยังวะเนี่ยอุ้ยได้อ่ะยังอุ้ยเอ้าการ์ดยังไม่หมดนะนี่เอ้าการ์ดยังไม่หมดยังไม่หมดเอ้าเฮ้ย โอ้พี่บอกนะถ้าแฮร์รี่เคนมาบวกแปดแบ็คแฮมมาบวกแปดคือรวยแน่ เฮ้ย เอ้า ฮอลแลนด์เอากูกุลิตอีกโอ้โห กุลิตอีก โอ้โห อะไรวะเนี่ยเอ้าแล้วมันจะลั่นอะไรขนาดนั้นนะแล้วโอ้โหการร้อยแปดด้วยเฮ้ยดวงมันมาดีขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย กุลิตมาเฉยกุลิตมาเฉยอะไรเนี่ยพอแล้วพอแล้วกอลิน่าเพื่อนพอแล้วพอแล้วเออ เออเขาจะว่ากูเป็นหน้ามาแล้วเนี่ยพอก่อนเพื่อนแค่นี้นะอ่ะเปิดทิ้งไปเลยใบนี้เปิดทิ้งไปเลยเปิดทิ้งไป เปิดทิ้งเปิดทิ้งไปเปิดทิ้งไป เอามาอีกเอ้า อี บี เอส ครับเยอรมันปีขวาเยอรมันโทมัสมุลเลอร์ครับปีนี้ไม่แพงครับปีนี้ไม่แพงครับมุลเลอร์ครับเก้าหมื่นอ้าว อ้าวก็ก็ไม่ได้แย่นะเนี่ย เฮ้ย อ้าวก็ไม่ได้แย่นะเนี่ยเอ้ยนี่เราเปิดได้ล้านล้านสองสองกิจติดแล้วนะเนี่ยเอ้ยเราเหลือใบสุดท้ายอีกโอ้โหเอาตรงนะถ้าใบนี้แม่งมาออกเป็นยี่สิบสาม ที วาย ทำไงแล้วมีสองใบด้วยเนี่ยเอาเอาไปที่ยี่สิบสาม ที วาย มาดิละเอา ยี่สิบสาม ที วาย มาดิละเอา มาปะล่ะ เอ้า แอล แอล อีกแล้วสเปนครับปีกซ้ายปีกซ้าย ใครอะ ไบแอนกิวครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าปีกจากสเปอร์อดีตเด็กเก่าสเปอร์ด้วยโอ้โหจะมือทองอะไรขนาดนั้นนะไปอีกใบหนึ่งเอายี่สิบสาม ที วาย มาคือแบบจบๆไปเลยวันนี้ คุ้มๆเลย เฮ้ยยี่สิบสาม ที วาย มาดิอุรุกวัยนูเนสนูเนสบุกเป็ด โอ้โห โอ้โหนูเนส นูเนสโอ้โห อืม อืม ไม่มาบวกแปดวะเฮ้ยทำไมดวงไอดีที่สองนี่มันมาดีเลยนะโอ้ถ้าได้บวกแปดนี่คือได้แอคนะได้แบบนี้เลยเออนูเนสกักโปที่โมไว้อยู่เซฟวันไนเติ้ลเออโอ้โห เอารวมราคาดิล่ะเอาหมดหรือยังล่ะขอดูการ์ดก่อน เติม สองหมื่น ได้มาทั้งหมดสองล้านเก้าแสนล้านนะครับ เอาง่ายๆเตรียมโกงคือได้สามล้านล้านนะเอาสองหมื่นได้สามล้านล้านนะครับสองหมื่นได้สามล้านล้านนะครับเฮ้ยโอ้โหนี่เคียนเสียดายแบบถ้ามาบวกแปดเท่าไหร่วะเนี่ยขอดูก่อนถ้ามาบวกแปดล้านล้านด้วยแบ็คแฮมแบ็คแฮมโอ้โหดักสูงสองคิวด้วยแบ็คแฮมสูงสองคิวด้วยกุลิตอีกโอ้โหนูเนสนี่นูเนสบวกแปดเท่าไหร่วะเนี่ยนูเนสขอดูดิบวกแปดเท่าไหร่เนี่ยโอ้บวกแปดห้าแสนล้านอ่ะเสียดายครับไม่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามใครที่อยากฝากเปิดทักแฟนเพจ Facebook เส้นสนามได้เลยละกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ